สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดีเพื่อนๆ และเอฟซีที่น่ารักของ yaiban ค่ะ มื้อนี้พามาชมทุ่งค่ะพี่น้อง ชมทุ่งงามๆ บรรยากาศหลังฝนตกค่ะ หลังฝนตก แดดออกแอมแซม ชมไปอันต้นไม้ใบไม้ใบหญ้าก็เขียว เขียวชอุ่มมากตอนนี้ ขี่ซาเล้งคือเก่าล่ะค่ะ ขี่ซาเล้ง ซาเล้งหรือพ่วงข้างนี่แหละ เออ พ่วงข้าง ดูโชเฟอร์หน่อย ดูโชเฟอร์เขาหน่อย หันหน้ามาโชเฟอร์ <laughs> เออ เขาเจ้างามล่ะค่ะ ทางนี้ ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ ผู้ใดอยู่ในเมือง ผู้ใดอยู่ในเมืองในกรุงเนาะค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ คิดฮอดบ้านบ่น้อ